ครับกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับคู่มือมนุษย์ Channel นะฮะวันนี้ผมจะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง หลักความเป็นกลางนะครับ ในการออกคำสั่งทางปกครองนะครับ หลักความเป็นกลางหลายคนคงเคยได้ยินแล้วแหละ โดยหลักแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่นะฮะผู้ที่ออกคำสั่งทางปกครองนะครับ ต้องมีความเป็นกลางกล่าวคือว่า ต้องไม่มีส่วนได้เสียกับคู่กรณีนะฮะมีส่วนอะไรคือมีส่วนได้เสียให้ท่านไปดูที่มาตรา สิบสาม กับมาตรา สิบหก ของพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ทีนี้ประเด็นก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้นะครับ ผมบอกว่า หลักความเป็นกลางเนี่ย ก็คือว่าเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งทางปกครองเนี่ย ต้องมีความเป็นกลาง ทีนี้ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ล่ะ ถ้าเกิดว่า ตัวผู้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่นะครับ ไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะ ตัวผู้แต่งตั้งเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่มีความเป็นกลางนะครับ มันจะมีผลทางกฎหมายอย่างไรนะฮะ อันนี้นะครับผมนำมาจากความเห็นของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ เรื่องเสร็จที่ สามหกหก ปี ห้าสิบ นะครับ เรื่องราวมีอยู่ว่า นายขอไข่เนี่ยเขา ถูกกล่าวหาว่าทำผิดวินัยนะครับ ก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะฮะ โดยนะครับ ผู้แต่งตั้งก็คือนายกอไก่ ประเด็นก็คือ ตัวนายกอไก่กับขอไข่เนี่ยเคยมีเรื่องบาดหมาง บาดหมาง หมางใจกันมาก่อน เคยร้องเรียนกันมาก่อน เคยมีคดีกันมาก่อน เคย เป็นคู่อริกันมาก่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ กอไก่กับขอไข่เนี่ยบาดหมางกัน แล้วกอไก่เนี่ยก็ไปตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนะครับ เพื่อสอบขอไข่ ประเด็นก็คือว่า กรณีแบบนี้ ถือว่ามันขัดกับหลักความเป็นกลาง หรือไม่นะครับ แล้วถ้าไม่ขัดเนี่ยไม่ขัดเพราะอะไร ถ้าขัดขัดเพราะอะไรนะครับ เราไปดู ความเห็นของคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองกันนะครับ คณะกรรมการเห็นว่า บทบัญญัติเกี่ยวกับการคัดค้านความไม่เป็นกลางของเจ้าหน้าที่นะฮะ ใช้บังคับกับเจ้าหน้าที่ที่พิจารณาเนื้อหาสาระหลัก ของเรื่องนะครับ อันนำไปสู่การออกคำสั่งทางปกครองเท่านั้นนะ ด้วยเหตุนี้นะครับ ผู้ถูกสอบสวนวินัยร้ายแรงเนี่ยจึงมีสิทธิ์คัดค้านนะครับ คัดค้านใครได้บ้าง คัดค้าน กรรมการในคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง แล้วก็ คัดค้านผู้ออกคำสั่งลงโทษทางวินัยได้ คือคัดค้านได้ คนอยู่สองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือกรรมการในคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง แล้วก็ กลุ่มที่สองก็คือผู้ออกคำสั่งลงโทษทางวินัยนะครับ คัดค้านได้สองกลุ่ม คัดค้านได้ว่ามีลักษณะตามมาตรา สิบสาม หรือมาตรา สิบหก แห่งพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ทีนี้เรื่องผู้แต่งตั้งล่ะ นะฮะ คณะกรรมการบอกว่า แต่นะครับ ผู้ถูกสอบสวนทางวินัยเนี่ยไม่มีสิทธิ์คัดค้านผู้แต่งตั้งนะครับ ไม่มีสิทธิ์คัดค้านในกอไก่นะฮะ ไม่มีสิทธิ์คัดค้านผู้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่จะพิจารณาเนื้อหาสาระนะครับของเรื่องว่าผู้ถูกสอบสวนทางวินัยเนี่ยกระทำความผิดวินัยร้ายแรงหรือไม่ และจะนำไปสู่การออกคำสั่งทางลงโทษทางวินัยต่อไปเนี่ย ได้แก่ตัวกรรมการในคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้วก็ ผู้มีอำนาจออกคำสั่งลงโทษทางวินัยนะครับ ส่วน ผู้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการเนี่ย ไม่ใช่เป็นผู้พิจารณาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายอันเป็นเนื้อหาสาระของเรื่องนะครับ เป็นแค่เพียงผู้ชงเรื่องเฉยๆนะฮะ แต่เป็นเพียงผู้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยตามอำนาจหน้าที่เท่านั้นนะฮะ นี่คือธงคำตอบนะครับ สรุปนะครับ ถ้าเกิดว่า ผู้แต่งตั้งกับผู้สอบสวนทางวินัยเนี่ยมีเรื่องบาดหมางกัน บาดหมางกัน ผิดใจกัน หรือฟ้องร้องกัน แล้ว ผู้แต่งตั้งเนี่ย ไปแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยนะครับ ให้คณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยไปสอบสวนผู้กระทำความผิดทางวินัย แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า คณะกรรมการสอบสวนเนี่ย สอบสวนแล้ว ได้ข้อเท็จจริงว่ากระทำความผิดจริงนะครับ ก็จะส่งเรื่องไปยัง ผู้มีอำนาจออกคำสั่ง ลงโทษทางวินัยเพื่อออกคำสั่งลงโทษนะครับ ทีนี้ ก็สรุปได้ว่า เมื่อมีคำสั่งลงโทษทางวินัยออกมาแล้วเนี่ย ผู้ถูกสอบสวนนะครับ สามารถคัดค้านความเป็นกลางได้ กับบุคคลสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกก็คือตัวกรรมการในคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย กลุ่มที่สองก็คือ ผู้ที่ออกคำสั่งลงโทษทางวินัยนะครับ ผู้ถูกสอบสวนทางวินัยเนี่ยจะไปคัดค้านไม่ได้ว่า ผู้แต่งตั้ง คณะกรรมการสอบสวนทางวินัยเนี่ยไม่เป็นกลางนะครับ โอเคนะฮะ ได้คำตอบแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ